ไปดูอีกหนึ่งคู่บิ๊กแมตช์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เนี่ยสำหรับลีกของเนเธอร์แลนด์เพราะเป็นอาแจ็กซ์
ครับ
อัมสเตอร์ดัมนะคะที่แบ่งแต้มกับ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ
ครับ ก็เป็นคู่ที่แย่งแชมป์กันมาหลายต่อหลายปีหลายต่อหลายซีซั่นเลยครับปีนี้เจอกันเป็นหนแรกเป็นเจอกันระหว่างที่สองกับที่สามของตารางนะครับที่สนามอัมสเตอร์ดัมอารีนาอาแจ็กซ์รองจ่าฝูงมีสามสิบหกแต้มเลยครับจากสิบหกนัดเจอกับ
ครับ
พีเอสวี ไอนด์โฮเฟนอันดับสามมีสามสิบสามคะแนนครึ่งแรกนั้นรูปเกมค่อนข้างอึดอัดนะครับเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ แต่ว่าเข้าสู่ครึ่งหลังทางอาแจ็กซ์ขึ้นนำจากดาวยิงตัวเก่งนะครับเดวี คลาสเซนกัปตันทีมยิงนอกกรอบเขตโทษเข้าไปนะครับเป็นลูกที่เก้าของเขาแล้วด้วยนะครับ
อืม
ครับแต่ว่านาที แปดสิบเอ็ด ครับตามตีเสมอได้ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟนครับแกสตัน เปเรโรจ่ายบอลให้กับเซียมเดยองหลุดเข้าไปเป็นการยิงประตูทีมเก่านะครับนี่ยืมตัวจากนิวคาสเซิลมาครับเคยอยู่กับอาแจ็ก
ค่ะ
อืม
มาแล้วก็กลับมายิงทีมเก่าได้จบเกมเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง แบ่งกันไปทีมละแต้มครับ
อืมก็ทำให้ตอนนี้
อาแจ็กซ์นะครับตามหลังจ่าฝูงเฟเยนูร์ด
ค่ะ
รอตเตอร์ดัมอยู่ห้าคะแนนด้วยกันนะฮะ
ครับ
ก็ผลงานถือว่ายังคงทรงๆอยู่สำหรับสามทีมดังคืออาแจ็กซ์ พี เอส วี และก็เฟเยนูร์ดปกติแล้วสามทีมนี้จะแย่งแชมป์กันในเอเรดิวิซีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ